สวัสดีครับท่านสมาชิก TrueVision วันนี้ เอ็น บี เอ ที วี ขอนำเสนอการแข่งขัน เอ็น บี เอ ประจำวันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะไปที่ Banker Life Fieldhouse นะครับ บ้านของ Indiana Pacers
โอเพจเกมเล่นกันเร็วมากนะครับ โต้ไปโต้มานะครับ ไม่มีดึงช้าเลย แล้วก็กรันยิงสามอีก ยิงสี่ลูก การที่จะไปชนก่อนแล้วยากเอา ขโมยได้ครับ แล้วก็ให้บอลขึ้นเช็ดแป้น
นี่ต้องบอกบัตเลอร์พลาดเองนะครับ
อืม ผมว่าน่าเกือบเกือบสี่ปีนะ ที่เป็น เอ่อ เหมือนในรายชื่อผู้เล่นซึ่งไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ
เอาเจ็บ
นิกกี้เนี่ยเราเห็นมายาวนานมากนะครับแมคเดอร์มอต อืมยิงสามเลยครับแมคเดอร์มอตยิงสามเลยครับโอ้โหไปฝึกความเร็วมานะครับเดี๋ยวนี้ช้าไม่ได้แล้วครับช้าอดยิงก็ต้องยอมจับเสีย turnover นะครับไม่ฉะนั้นโดนสวนแน่โรบินสันอ่าวันนี้ใช้ได้ครับ
คือเทอร์เนอร์เนี่ยถ้าคงเส้นคงวาจะเป็นคนที่เก่งมากนะครับ แต่ว่าแกมาบ้างไม่มาบ้างไงแล้ววันนี้เดินมาส่งผลดีอยู่เล็กน้อยละครับ
อืมเข้า baseline kick นอกอ่ะจังหวะสองครับอ่าสามแต้มฮอลิเดย์
อ้าวเป็นผมเป็นฮีทผมก็ลุยนะเอ้าโดนอีกครับ
อ้าวไปแล้ว ไปแล้วครับไหลมาสวยกดเลยซาโบนิส
เละตุ้มเป๊ะครับ
ต้อง time out ฮีท
โดนบังแล้วโต้บังแล้วโต้แล้วครับ
สิบสามศูนย์คุณอภกรคือบัตเลอร์แกแอนไงพอแอนแล้วมันกดกดไม่ลงมันกลายเป็นกดแล้วไถขึ้นนะครับ
อ่า ก็โดนนิดเดียวก็เลยเซซะเลยอ่ะจริงๆแล้วโอ้โห
อ้าวยอด
ก็รันกลับมา เจ็ดศูนย์ ครับ
เหมือนเก็บแรงไว้เล่นครึ่งหลังนะลงเล่นไปยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับบัตเลอร์
นี่วันนี้ดวลซาโบนิสทั้งวันจริงๆครับ
อืมไปไม่ได้ครับคลิกนอกฮีโร่
พอไม่แม่นแล้วความมั่นใจมันหายนะ
เช็ดแป้นอีกแล้วนี่ครับเล่นแบบเดิมอีกแล้วครับเบลิซ่ามาแล้วครับบัตเลอร์คลิกนอก
ฮีโร่ นี่ฮีเลอร์แกไม่จับและยิงเลยนะคือแกก็เคาะสมัยตอนที่แกเล่นอยู่กับฮีทปีแรกนี่แกจับและยิงนะครับ
อืมฟาวลงครับ
คือพอมันไม่แม่นเนี่ยบางทีเด็กมันกลัวครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบหก บาตาเซ่อ้าวมีด้วย
เอ้า อ่าโล่งเลยครับลูกนี้ลง
อ่า
โดน น่าจะโดนบล็อกนิดนึงนะโดยโรบินสันนะเพราะบอลมันเบี้ยวน่าเกลียดนะครับ
มันก็ต้องโยนข้ามมือมันก็ไม่มีเหลี่ยมกันนะครับ ไฮละบัง โรบินสันยิงสามอีก โอ้โหโรบินสันวันนี้มาดีครับ
แต่ไล่เหมือนกับเนี่ยแกพยายามเล่น save ตัวด้วยนะครับ
อิกกี้มาครับกำลังแม่นครับโรบินสันอีก
อ้าวแซงแล้วครับ
โอ้ โห ยิงเก้าลูกลงหกครับดันแคนโรบินสันวันนี้
แต่เมื่อกี้วินเซนนี่แปลกมากเลย
โอ้แกไม่มั่นใจเหรอทำไมไม่ยอมยิงอ่ะ
โอ้ระเบิดครับสวนกลับมาทันทีเลย
ทำไมรู้ป่ะคุณต้นวันนี้กินเส้นก็ยิงสามคะแนนไปสี่ลูกกินไข่ครับ
ก็เกมยังออกได้สามหน้าเลยนะเสมอยังได้ด้วย
ใช่
บัลเลอร์กลับมาแล้วด้วยครับ
เช็ดแป้น
กลับมานำ
นิกกี้เหล่หาเพื่อนครับ เอ้าหลุดเฉยครับหลุดเฉยกดเลยโอ้โหจับสูงโดนเลยครับ
จริงๆแล้วแบบนี้เป็น mismatch นะคือเอาตัวใหญ่ไปจับตัวเล็กตัวเล็กมันจะไวครับ
เออ เอาไปแล้วหาจังหวะ ไหวไหมฮีโร่หนึ่งสองสะบัด แบมโอ้โหมีโชคครับ
โอ้นี่ไม่มีแต้มมาห้านาทีกว่าเลยนะเพเซอร์ ก็ต้องสามคะแนนอย่างเดียวครับดักนอกอ่ะนายปล่อยไป ดักนอกอย่างเดียวครับเอาเอา
อ้าวหลุดอีก ไม่มีจังหวะ
อ้าวลง
อ้าวลงครับ
ชุดแบบไม่ ชุดแบบว่าคิดว่าไม่ไม่ลงด้วยซ้ำไป
<laughs>
<laughs> ทีแรก ศูนย์จุดห้า ทำอะไรไม่ได้ คือปล่อยให้ชุดไม่ลงก็หมดเวลานะครับจับบอลก็หมดเวลาหมดเวลาครับ ห้าแต้ม ไม่ชูดด้วยนะครับ โอ้โหถือว่าเพเซอร์ผมว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงที่เทอร์เนอร์ไปฟาวขึ้นแท่น